ขณะนี้ ขบวน ที่จะได้อังคาราธนา สรีระสังขาร ของท่านอาจารย์พระครูสิทธิ ธรรมรัตน์ กำลัง จะเคลื่อน ลงสู่วิหาร ของวัดหัวมุง ใน ส่วนขบวนนั้น ก็มีการ ปูตอง ซึ่งเป็น หนตางแห่งมรรคแปด ท่านพระครู ท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์นั้น เป็นพระ ที่ ได้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนะครับ เป็นพระอยู่ในศีลกรรมฐาน เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ในการประกอบพิธีนั้น ในส่วนของ แต่ละกาละนั้น เป็นพิธี แบบเรียบง่ายสบายสบาย ตาม แต่นิสัยของท่านอุปนิสัยของท่าน ตอนนี้คณะสัตยาญาติโยมก็กำลังเตรียม เครื่องสักการะ
ทดสอบทดสอบ
ตามลำดับ ทั้ง11 ขบวน ในโอกาสนี้จะได้ลาวัดลาวา ได้ ล้อมรอบบริเวณ วิหาร หลังหลวงหลังใหญ่ อุโบสถ ปรางพระธาตุเจดีย์กุฏิหงหลวง ที่ ท่านเจ้า พระครูสิทธิธรรมรัตน์ ได้ ทำการขึ้นล่างตามสร้างได้แปลง บัดนี้ศรัทธาญาติโยมปนมมือเน้อ สรีระร่างสังขารของท่านพระครูสิทธิหรือท่านพระอาจารย์ทวีศักดิ์ จะได้ลงสู่ วิหารหลวง ของวัดหัวมุง ในโอกาสบัดนี้ ศรัทธาญาติโยมมีข้าวตอกดอกไม้ ก็ค่อยโปรยนะครับค่อยโปรยเด้อ เพื่อเป็นการสักการะบูชา คุณศีลคุณธรรม ที่ท่านได้เกิดล่ำตามสร้าง วัดวาอาราม แห่งวัดหัวมุงมา ในโอกาสที่ ได้เป็นประธาน การก่อสร้างวิหาร อารามพระธาตุเจดีย์ อุโบสถกุฏิใหญ่หงหลวง ที่ได้นึกถึงศรัทธาญาติโยม ที่ได้อุปถัมภ์ ยัง ท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์ก็มีความสูญเสีย พระเถระที่ มีคุณูปมาการหลายอย่างหลายประการ ซึ่งได้ ประกอบ คุณงามความดีนะครับ ในโอกาส ที่ได้ สร้างวิหาร ศาลาบำเพ็ญบุญ กุฏิสงฆ์ พระธาตุเจดีย์วัดขัวมุง ในส่วนของการพัฒนาพื้นวัดวาอาราม แล้วก็ได้ปรับปรุงบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างโรงครัวห้องน้ำทุกอย่างทุกประการ ตลอดถึงสร้างกำแพง เฮาจะได้เห็นว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ในโอกาสนี้ท่านได้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคณะศรัทธา อุบาสกอุบาสิกา จาวบ้านขัวมุง ในโอกาสนี้ ตี้ท่านได้มาอยู่ในดินแดนเขตบ้านสันทรายของเฮานี้ก็ถือว่าได้สร้างวัดวาอาราม แต่สิ่งสำคัญแล้ว ในช่วงระยะเวลาปี 2561 หลังจากตี้ได้มีการสมโภชกุฏิสงฆ์ หรือว่ากอยหลวง ท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์นั้น ก็มีอาการบ่ค่อยสบายเท่าใด จนกระทั่งได้รับการดูแลจากคณะแพทย์ ณ โรงพยาบาลมหาราชนครเจียงใหม่ ฟื้นฟูร่างกายอยู่ตลอดเวลา ได้รับการอุปถัมภ์อุปัฏฐากจากการดูแลของคณะศรัทธา แล้วก็ยังดูแลรักษาจากศูนย์ศรีพัฒน์เจียงใหม่ ในโอกาสนี้ก็ได้ถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 และในระยะเวลาช่วงปิดศพนั้นก็มีการบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศลอยู่ตลอดเวลา ในวันตี้ถึงแก่กรรม ในวันตี้สิ้นเดือน ประจำเดือนก็มีการทำบุญ บัดนี้ได้ถึงแก่เวลาที่จะได้เลิกสร้างส่งสการ หรือจะได้ประกอบพิธีออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ บัดนี้หลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศิลสังวร หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสันทราย วัดสันทรายมูล ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา นำสรีระสังขารของท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์ออกจากวัดเป็นที่เรียบร้อย ติดตามด้วยเครื่องอัฐบริขารของท่านพระครูอันเป็นเครื่องสักการะต่อสมณศักดิ์ของท่าน และตลอดถึงเครื่องสักการะหมากเบ็ง หมากซุ่ม ตามแบบเป้าโบราณ ประเพณีที่ได้ยึดถือปฏิบัติกัน ในโอกาสบัดนี้ก็ถือว่าศรัทธาญาติโยมได้ร่วมอกร่วมใจแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา เป็นอาจริยปูจาคุณ ศรัทธาญาติโยมที่มีข้าวตอกดอกไม้โปรยเนอะ สักครู่หนึ่ง เมื่อได้รอบล้อมวิหาร ลานวัดวาอารามที่ท่านเจ้าได้อยู่ ที่หลวงพ่อพระครูสิทธิธรรมรัตน์ได้อยู่ ได้ปูเคยนอนก็ดีนั้น จะได้ลาวัดวาอารามตามหนตางที่เฮาได้แปลงไว้ เป็นตองแปดเส้น เป็นมรรคาตังแปดประก๋าน เป็นหนตางแห่งการจะสำเร็จในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮา นะ หื้อพ้นจากทุกข์ พ้นจากโศก จากโรค จากภัย ในโอกาสบัดนี้ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้า พระมหาเถระครูบาอาจารย์ที่ได้นำสรีระร่างอันปราศจากดวงวิญญาณ สรีระสังขารของท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์ก็ได้ออกสู่วัดวาอารามแล้วเนอะ ญาติโยมทั้งหลายนะ ก็หลังจากนั้นศรัทธาก็ติดตามด้านหลังของสรีระสังขารของท่านนะครับ ศรัทธาติดตามไปเนอะ ติดตามไปเลย ถ้าหากว่ามีข้าวตอกดอกไม้ก็โปรยเพื่อเป็นการสักการะบูชาในโอกาสบัดนี้นะ ศรัทธาได้โปรยไปเลย เดินไปเลย เดินตามไปเลย ตุ้ม เพื่อเป็นการทักขิณาวัตรในโอกาสที่จะได้เข้าสู่เมรุปราสาทจตุรมุขนะครับ ในโอกาสบัดนี้ศรัทธาได้โปรยไปเลยเนอะ
ณ บัดนี้ร่างสังขารธรรมของท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์ หรือท่านพระอาจารย์ทวี ธรรมรัตโต อายุว่าได้ 52 ปี๋ พรรษาว่าได้ 31 นะ หัวขบวนได้เคลื่อนย้ายนะ เข้าสู่ยังข่วงนะ เมรุชั่วคราวโฮงเฮียนบ้านขัวมุง นะ ตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นะ ตอนนี้ขบวนได้เลี้ยวขวา จะได้ลอดปราสาทจตุรมุข หรือปราสาทธรรมะเมือง ตี้ได้ปริศนา ครูบาบุญหลวงได้ปริศนา ได้แต่งตั้งไว้ ณ เมรุชั่วคราวโฮงเฮียนบ้านขัวมุงแห่งนี้ ซึ่งขบวน ตังหน้าได้ตี๋ตังสนาง
ใช่ถุงเนี่ย
ต่อจากนั้นก็จะเป๋นตุงสามหาง และพร้อมด้วยชุดปกติขาวตี้ได้ถือยังเครื่องสัญญาบัตรพัดยศ และเครื่องสักการะ และวันนี้สรีระสังขารของท่านอาจารย์ท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์ ตอนนี้ได้เข้ายังข่วงนะ ยังเมรุชั่วคราวแห่งนี้สำหรับโรงเรียนบ้านขัวมุง ข้าเจ้าขอประกาศหื้อเตวบุตรเตวดาเจ้า ตี้ปกปักฮักษายังเจ้าวัดเจ้าวา ฮักษายังโฮงเฮียน ฮักษายังสถานตี้นี้ก็ดี จงได้เอายังข้าวสารบุญกิ๋นบุญตานนี้เถิงยังดวงวิญญาณของท่านพระอาจารย์ ท่านพระครูสิทธิธรรมรัตน์ วันนี้สรีระสังขารธรรมได้เคลื่อนย้าย ย้ายจากยังพระวิหารวัดขัวมุง เข้าสู่ยังเมรุชั่วคราวโฮงเฮียนบ้านขัวมุง ตอนนี้จะได้ทำประทักษิณวนทางด้านขวา